สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ้อกันอีกแล้วจ้ากับยายสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยค่ะวันนี้เฮาก็กลับมาพบพ้อกันอีกเช่นเคยเนาะพี่น้องจ้าเนาะกับแนวทางตัวเลขก่อนอื่นค่ะแอดสายก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี สวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ค่ะแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เก่านำเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแอดนำเนาะค่ะอ่ะก่อนที่เราจะรับชมแนวทางค่ะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนคำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเป็นเพียงสถิติตัวเลขเป็นแค่สูตรการคำนวณเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดชมเพื่อความบันเทิงอ่ะฟังคำเตือนแล้วเนาะค่ะฟังคำเตือนแล้วเดี๋ยวแอดกสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะมาสรุปผลค่ะแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะสำหรับสูตรตารางพารวยงวดประจำวันที่สิบห้าเดือนอ่ามีนาปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสำหรับสายวิ่งรูดค่ะแอดให้ที่เด่นสองเด่นห้าเด่นหก สอง ห้า หกคือสายวิ่งรูดงวดประจำวันที่สิบห้าอาจับวินจับวินแอดให้ที่แปดศูนย์สองสี่หกเนาะแปดศูนย์สองสี่หกอ่าผลค่ะเรามาดูผลหกเจ็ดห้าสี่แปดแปด หกเจ็ดห้าสี่แปดแปดเนาะเรามาดูเลขตารางค่ะพอซื้อสูตรไปซื้อตารางพารวยเนาะอ่ะหกมาพี่น้องจ๋าหกมาเจ็ด เจ็ดแอดบอมี่เนาะห้ามาค่ะสี่มาค่ะแล้วก็แปดแปดพี่น้องจ๋าเลขตารางแอดแตกสี่ตัวเนาะห้าสี่แปดแปด ห้าสี่แปดแปดอ่ะแอดได้สี่ห้าแปดพี่น้องจ๋าแอดได้สี่ห้าแปด สี่ห้าแปดถ้ามีแปดอีกตัวหนึ่งก็จะได้เฮสี่ตัวโตดเนาะพี่น้องจ๋าเนาะสี่ตัวโตดห้าสี่แปดแปดว่าซั่นแอดแอดมีอ่าห้าสี่แปดแอดได้สี่ห้าแปดเนาะพี่น้องจ๋าเสียดายมากคันมีแปดอีกตัวหนึ่งได้เฮสี่ตัวโตดเนาะอ่ะสามตัวเป็นสี่แปดแปดพี่น้องจ๋าสี่แปดแปดแอดหลุดไปเนาะจับวินมีแปดค่ะมีแปดมีสี่เนาะจับวินมีแปดมีสี่แอดจับบ่ได้พี่น้องจ๋าสายเบิ่นสายเบิ่นแอดได้ที่ห้าหกหกแอดได้ที่ห้าหกหกพี่น้องจ๋าแอดจับบ่ได้สี่แปดแปดเนาะเสียดายหลายขออภัยนำอ่ะสองตัวล่างเรามาดูสองตัวล่างสองตัวล่างจะมีหกเจ็ดกับห้าสี่ หกเจ็ดนี่หลุดเนาะหกเจ็ดนี่หลุดวิ่งรูดมาเพราะว่าลักหกอ่ะแอดได้ที่อ่าเลขตารางบ่มีเจ็ดเลขตารางแอดบ่มีเจ็ดเพิ่นมาหกเจ็ดแอดได้หกแปดพี่น้องจ๋าสำหรับสองตัวล่างเนาะแอดได้หกแปดเพิ่นมาหกเจ็ดก็เลยหลุดไปเนาะสำหรับห้าสี่วิ่งรูดห้ามาเนาะห้าสี่วิ่งรูดห้ามาเลขตารางมีห้ามีสี่พี่น้องจ๋าสายเจาะแอดได้ที่ห้าสี่ตรงๆเนาะได้เฮกันไปสองตัวล่างตรงๆพี่น้องจ๋าอ่ะได้เฮกันไปสองตัวล่างตรงๆเนาะสำหรับงวดประจำวันที่สิบห้าแอดมินก็ขอแสดงความดีใจนำเนาะพี่น้องจ๋าเนาะสำหรับท่านใดที่ตามแนวทางของแอดหลักก็ได้เฮ ตามต่อค่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะกับแนวทางลาวพัฒนาค่ะกับสูตรตารางพารวยกับแอสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยค่ะ เรามาดูเลขตาราง ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด เก้า หนึ่งเนาะวงเล็บที่ห้า อาสายวิ่งรูดแอนให้ที่ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ สาม สี่คือตัว เด่นค่ะ อาจับวินจับวินแอนให้ที่เจ็ด เก้า หนึ่ง สามแล้วก็ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง สามแล้วก็ห้าจะเป็นตัวจับวินเนาะ เรามาดู เรามาดู สองตัวบนล่างสองตัวบนล่างแอดจะคัดให้หลักละสามแนวทางเนาะหลักศูนย์ สามแนวทางหลักสามอีกสามแล้วก็หลักสี่อีกสามแนวทางรวมแล้วจะเป็นเก้าแนวทางเนาะสำหรับสองตัวบนล่าง เริ่มที่ศูนย์อ่าปากกาแดงพี่น้องจ๋า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้าแล้วก็ศูนย์ หนึ่งหลักศูนย์เนาะ หลักสาม สาม เจ็ด สาม สาม แล้วก็ สาม เก้า หลักสี่ สี่ เจ็ด สี่ สามแล้วก็ สี่ สี่ ห้า ห้า สี่พี่น้องจ๋ามาตัวเดิมอีกแล้วคำนวณโดยตัวเดิมเนาะ มาตัวเดิมอีกแล้วพี่น้องจ๋าสี่ ห้า ห้า สี่ อ่ะมาตัวเดิมกะ อาจจะออกอีกก็ได้เนาะพี่น้องจ๋าเนาะกับบ่มีไผหูเนาะค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขอันนี้จะเป็นชุดคัดเนาะพี่น้องจ๋าเพื่อนๆพี่น้องท่านได้ชอบชุดเต็มแอดตามใดเนาะชอบชุดเต็มแอดตามใด แอดคัดมาเก่าลักเก่าอ่าเก่าแนวทางเนาะชุดเต็มก็คือน้ำสายวิ่งรูดบ่ว่าจะเป็นศูนย์ สาม สี่จับคู่กับตัวจับวินได้เลย อ่าเรามาดูสามตัวตรงตูด หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด สี่ สาม สามพี่น้องจ๋าเพราะว่าจับวินกับอ่าจับวินกับวิ่งรูดชนกันแอดเลยจับเป็นสี่ สาม สามให้เนาะถ้าเพิ่นชนกันจังซี่ก็มีโอกาสที่จะจับได้เนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเพิ่นบ่ชนกันเนาะ อ่ะสี่ สาม สามแล้วก็ เก้า สี่ หนึ่ง แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดค่ะคู่สุดท้ายท้ายสุดเนาะ อ่ะเลขเอื้อยน้องพี่น้องจ๋าสาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้าเนาะเป็นตัวสุดท้ายอ่ะถามมากกระจดไว้แคบไว้เนาะค่ะพี่น้องจ๋าเนาะถามมากกระจดไว้แคบไว้ค่ะเพื่อป้องกันการลืมบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านเนาะค่ะแนวทางหวยแนวทางตัวเลขมาจากสูตรการคำนวณค่ะพี่น้องจ๋าเพราะฉะนั้นมีเขามีหลุดค่ะ อ่ะได้ครบแล้วเนาะพี่น้องจ๋าทักษะวิ่งรูดจับวินแล้วก็สองตัวสามตัวเรามาดูตัวเจาะตัวเน้นค่ะ งวดนี้พี่น้องจ้าแอดขออนุญาตชอบเจ็ดเนาะชอบเจ็ดมาตัวแรกเลยชอบเจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดแล้วก็เอาเอาเอาสี่เจ็ดอ่ะเพิ่นแต้มสี่สามให้พร้อมมือก็ได้อ่ะหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันพี่น้องจ้าขออนุญาตกลับหัวเนาะอันนี้จะเป็นที่ศูนย์หก สามหก สี่เก้าเก้าสี่กับงามเลยพี่น้องจ้าเก้าสี่หนึ่งเนาะอ่ะมักหกจับหกมักเก้าจับเก้ามักทั้งสองจับทั้งสองบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านอ่าแนวทางหวยแนวทางตัวเลขเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเป็นแค่สูตรการคำนวณเนาะเป็นแค่สูตรการคำนวณอ่าท่านใดสนใจเข้ากลุ่มแนวทางกับแอดค่ะสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้ค่ะ ไอ ดี ไลน์ เอส เอ วาย หกหกหกเก้า เอส เอ วาย หกหกหกเก้า อาจจะได้ก็ขอกำลังแรงใจนำนะพี่น้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแอดนำแอดจะได้มีกำลังใจในการคำนวณตัวเลขมาฝากมาแบ่งปันเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอตัวลาแล้วจ้าพบกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ